สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ ยายจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับไม้มงคลอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เศรษฐีมีทรัพย์หรือเศรษฐีรวยทรัพย์ จะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องมาหากิ่งพันธุ์กิ่งที่สมบูรณ์ เราก็มาเลือกกันเลย ซึ่ง กอนี้จะมีขนาด อายุ หลายปีแล้ว และมีกิ่งเลื้อย หลายกิ่งมีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่เราก็จะมาเลือกกันนะคะ กิ่งเล็กหรือว่ายอดเล็กก็สามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้นะคะ เช่นยอดนี้ แต่ยายก็จะมาเลือกเป็นกิ่งใหญ่เพื่อจะ ให้ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ของยายนี้ สวยทันทีในกระถาง พร้อมที่จะนำไปประดับตกแต่งบ้านเรือนของเราได้เลย พอยายเลือกกิ่ง แล้วยายก็จะทำการหัก หรือสามารถใช้มีดใช้กรรไกรตัดกิ่ง เราก็จะได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะคะ จากนั้นก็ นำมาปลูกเลยค่ะ โดยดินที่ยายเตรียมไว้เป็นดิน ส่วนผสมของดินยายจะใช้เป็นดินร่วนกากมะพร้าวแล้วก็แกลบนะคะ ยายผสมไว้แล้ว นำดินลงกระถาง ยายใช้เป็นกระถาง10 นิ้วนะคะ เพราะว่า กิ่งที่ยายใช้เป็นกิ่งใหญ่ ยายก็จะใช้เป็นกระถางใหญ่ นำดินที่เราเตรียมไว้ใส่กระถางครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ นำกิ่งพันธุ์ลงไป เลยค่ะ ยายไม่ตัดรากออกนะคะ ยายจะใช้ ลงกระถางลงดินไปเลยค่ะ จับใบรวบ นิดนึงนะคะ เพื่อจะง่ายในการที่จะเติมดินลงไป และไม่ทำให้ ใบของต้นเศรษฐีมีทรัพย์ของเรา กระจายหรือว่าล้ม ใส่ดินลงไปให้เต็มกระถางเลย แล้วก็กดดินให้แน่น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ไปประดับบ้านเรือนของเราแล้วนะคะ พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำได้เลย และก็นำไปวางไว้ในที่ที่ร่มก่อนนะคะ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถนำไปวางประดับบ้านเรือนของเราได้เลย ซึ่งเศรษฐีมีทรัพย์นี้เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านแก่ผู้ปลูกหรือผู้อยู่อาศัย เป็นไม้มงคลอยู่ในตระกูลฟิโลเดนดรอน หรือไม้เลื้อย ไม้กอใหญ่ เป็นไม้กระถางก็สวยงาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ